พรรคอีกพรรคหนึ่งนะฮะที่ได้มีการโหวตเลือกหัวหน้าพรรคเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะแล้วก็ผ่านการเลือกโดยคณะกรรมการของพรรคและก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของพรรคซึ่งเป็นพรรคที่มีการเลือกตั้งที่สุดจริงๆนะฮะพรรคนี้ผมยกให้เป็น number one จริงๆนะฮะเพราะมีขั้นตอนมีกระบวนการมีรูปแบบนะฮะแล้วก็มีรายละเอียดของการให้สมาชิก
อืม
ทั้งแบบที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเป็นสสพรรคแล้วก็เป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีการใช้รูปแบบของการโหวตเลือกที่ที่หายากที่ที่พรรคอื่นจะมี
ค่ะ อืม
นะฮะแต่ก็เป็นนกลไกที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆของพรรคประชาธิปัตย์นี่นะฮะเมื่อช่วงเช้านี้ก็นำคณะผู้บริหารชุดใหม่เข้าสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อวางแนวทางสำหรับการทำงานนะครับ และก็ที่สำคัญนะฮะก็จะกัดจัดคล้ายๆกับเป็นเวทีที่จะเชิญผู้รู้นะครับนักวิชาการผู้รู้เฉพาะด้านเนี่ยมาให้คำแนะนำมาชี้ถึงสถานการณ์บ้านเมืองให้กับกรรมการบริหารพรรคสสของพรรคสมาชิกของพรรคด้วยนะฮะ ซึ่งบรรยากาศช่วงเช้าที่ ลานพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามีทั้งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคนะคะ แล้วก็กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ที่มาร่วมสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผม หลังจากที่ได้รับตำแหน่งแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นทางคณะเองเนี่ยก็เข้าร่วมประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อวางแนวทางการทำงานของพรรค ซึ่งก็ยอมรับว่ามีเวลาน้อย มีวาระการประชุมหลายเรื่อง เนื่องจากว่าใกล้ที่จะเลือกตั้งแล้ว บางช่วงบางตอนเนี่ยคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเชิญบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ที่ได้รับการตอบรับแล้วอย่างคุณสุวิทย์ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ประธานกรรมการบริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินนภัทร แล้วก็คุณจรีพรจารุกรสกุล รองประธานกรรมการกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัด จะมาพูดคุยกับกรรมการบริหารพรรคทุกคน แล้วย้ำด้วยว่าวันนี้อยากให้สังคมได้เห็นก็คือภารกิจสำคัญของพรรค และไม่จำเป็นต้องมีการแสดงวิสัยทัศน์ ไม่ต้องบอกว่าเรื่องนี้ทำอยู่แล้ว แต่อยากให้เห็นว่า คนข้างนอกเนี่ยเขามาสะท้อนความเห็นความจริงอย่างไรบ้างในฐานะผู้นำของสังคมค่ะ
ผมได้ติดต่อผู้ทรงคุณวุฒิสามท่านที่จะมา พบปะกับพวกเราวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เวลา เก้าโมง ครึ่งนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตอนนี้ที่ตอบรับแล้วคือดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ นะครับคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์และก็คุณจรีพรที่เป็น ซี อี โอ ของ ดับเบิลยู เอช เอ ที่อยากเริ่มต้นอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยากจะให้สังคมเห็นสองอย่าง นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือ จริงๆภารกิจสำคัญที่สุดของพรรคการเมืองเนี่ยคือเรื่องของประเทศชาติปัญหาบ้านเมืองทุกวันนี้เราได้ยินน้อยมากนะพรรคการเมืองอื่นพูดถึงภาพใหญ่ของประเทศ เพราะฉะนั้นสามท่านนี้ผมเชื่อมั่นใจว่าอยากจะมาบอกกับเราว่า เอ๊ะสถานะของประเทศไทยตอนนี้ จะเดินไปข้างหน้าอย่างไรเราก็จะได้มีโอกาสรับรู้รับทราบประการที่สองวันนั้นนะครับ เรา ไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์นะครับของเรา ผมอยากผมอยากให้คนเห็นว่านักการเมืองฟังคนเป็น
ครับนอกจากนั้นนะครับในช่วงที่คุณอภิสิทธิ์ได้คุยกับกรรมการบริหารพรรคนะฮะก็ยังได้พูดถึงนะครับและก็มีการตอบคำถามกับสื่อมวลชนอยู่หลายประเด็นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทาบทามบุคคลอื่นมาร่วมเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคด้วยหรือไม่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจด้านเดียวยังมีมิติด้านสังคมสิ่งแวดล้อมความเป็นธรรมกระทั่งเรื่องของการเมืองการฉุดรั้ง
เขียวเศรษฐกิจ ความเหลื่อม ขาด
บ่อนทำลายการเติบโตของเศรษฐกิจเพราะเรามีคอร์รัปชันมาก
ก็เป็นเรื่องที่เรา กัน นะครับโดย
คอร์รัปชันมากเกินกฎเกณฑ์นะครับ
เราได้ เชิญ
เศรษฐกิจก็เลยไม่ดี
ที่จะมาให้
ส่วนกลับมาครั้งนี้ถือเป็นการให้ความหวังหรือเป็นตัวเลือกใหม่ให้กับประชาชนหรือไม่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าหน้าที่ของพรรคการเมืองอยู่แล้วซึ่งตนเสียดายว่าในช่วงหลังนักการเมืองเหมือนอยู่กันคนละโลกกับประชาชนเพราะข่าวการเมืองเห็นทุกวันนี้ดูแล้วไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับประชาชน
คิด วันนี้ จะเป็น แต่เรา เป็นผู้นำ คิดหรือผู้ปฏิบัติ
นะทำให้การเมืองไม่ได้มาแก้ปัญหาให้กับประชาชนจริงๆอยากจะขอให้สื่อมวลชน
ว่า ประเทศไทยต้องการ การเมือง
ว่าเราได้มาคุยกันเรื่องปัญหาของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริงๆนั่นคือหน้าที่ของพรรคการเมืองนะครับ
จะมา รอง เป็นผู้รับผิดชอบใน การที่
ถามต่อพอถามเรื่องนี้นะฮะเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เป็นอย่างไรเรื่องสถานการณ์ชายแดนเป็นอย่างไรนะครับซึ่งทางด้านของคุณอภิสิทธิ์ก็ได้เปิดเผยบอกว่า
เพราะว่า ความไม่แน่นอนทางการเมือง เหมือนกับเวลา
แนวทางนะครับ
พรรคประชาธิปัตย์
เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เรื่องนี้
กฎระเบียบ
รัฐบาลได้มีการแถลงนโยบายต่อสภาไปแล้วถามตนเองก็มีข้อกังวลเป็นจำนวนมากนะครับ
ที่ หลายท่านคงจำได้ วันที่ มีภาพผมไปรับประทานอาหารกับท่านนายก ผมว่าท่านคงไม่ว่าอะไรนะครับผมก็เล่าได้ว่าวันนั้นเนี่ยผมก็ฝากไว้ ว่าหนึ่งเนี่ย ถ้าถามผมเนี่ยมันมีข้อกังวลเยอะ นะครับประการหนึ่งก็คือว่าข้อตกลงแบบนี้ นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายต่อการทำความเข้าใจในเชิงประเด็น นะครับสองเนี่ย การให้ข้อมูล ในเรื่องแบบนี้กลายเป็นว่าเราอยากให้ประชาชนรู้เพื่อตัดสินใจแต่กัมพูชาจะรู้พร้อมกับเรา นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ถ้ารัฐบาลยืนยันจะเดินหน้า สิ่งหนึ่งซึ่งรัฐบาลก็ต้องทำให้ชัดเจนด้วยก็คือว่าถ้าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับโดยการตัดสินของประชาชนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางเลือกคืออะไร ความหมายคือยุทธศาสตร์ที่จะเดินในกรณีที่ไม่มี เอ็ม โอ ยู คืออะไรผมยังไม่ได้ยิน ทางรัฐบาลให้ทางเลือกนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นธรรมกับสังคมกับประชาชนว่าถ้าจะทำประชามติไม่เพียงแต่ว่ายกเลิกครับต้องรู้ว่าถ้ายก
ครับอันนี้ด้วยความเป็นห่วงก็ต้องระวังนะฮะก็สรุปก็รอติดตามนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยช่วงที่ได้รับประทานอาหารนะทานข้าวกับท่านนายกอนุทินก็ได้มีการพูดคุยถึงข้อห่วงใยเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์ชายแดนไปแล้วถามต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าประชาธิปัตย์ตั้งเป้าเรื่องนี้อย่างไรอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะ
ได้มีการตั้งหัวหน้าพรรคขอถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าก่อนที่จะมีการเฟ้นหาผู้สมัครเนี่ยได้มีการตั้งเป้าหมายจำนวนสสที่มาที่คาดหวังไว้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าไหมครับ
อยากได้มากที่สุดครับ
ประเมินพื้นที่ไหนเป็นพิเศษบ้างครับกรุงเทพใต้
ประชาธิปัตย์เป็นพรรคของคนทั้งประเทศครับ
คิดว่าจะส่งลงทุกเขตไหมคะหัวหน้า
จะดูตามความเป็นจริงนะครับอย่างที่เรียนนะครับทำงานแข่งขันกับเวลา นะครับแล้วก็ที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่ามีเพื่อนสสหลายคนมากระซิบว่าอาจจะไม่ได้ทำงานด้วยกันต่อเนี่ย ก็ต้องมาเร่งอุดช่องว่างในในพื้นที่ต่างๆครับ
แล้วคนที่ยังกักอยู่อะค่ะที่บางคนยังลังเลไม่ตัดสินใจอยู่
ใครครับ
ตอนนี้มันมีหลายคนที่ยังตัดยังไม่ตัดสินใจอยู่
ผมไม่ทราบครับผมไม่ทราบแต่ว่าผมบอกกับทุกคนนะครับว่าผมเห็นคุณค่าของบุคลากรทุกคน นะครับใครที่ร่วมงานกับประชาธิปัตย์มาผมก็ยินดี
ทางตรังได้มีมาคุยไหมครับ
คุยกันตลอดนะครับคือในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็พยายามคุยกับสสทุกท่านนะครับแต่โดยที่ผมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในการเมืองมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมคงไม่ทราบข้อมูลทั้งหมด เพียงแต่บอกถึงความตั้งใจ นะครับแล้วก็อยากให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพยายามกลับเข้ามาทำเนี่ยมันคืออะไร ถ้าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะมาสนับสนุนผมก็ก็ชวนเขาอยู่ต่อแต่หลายท่านอย่างที่บอกครับว่า ใช้คำว่า มีการพูดคุยมันลึกไปแล้วอะไรทำนองนี้ <laughs> มีอยู่หลายคนเราก็เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็เกิดสิ่งนั้นก่อนที่จะได้มีการเลือก
ชุดกรรมการบริหารพรรคที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการข้ามขั้วไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยมาแล้วซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกที่พรรคประชาธิปัตย์ข้ามไปสู่จุดนั้นเนี่ยทิศทางต่อไปของประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นต่อไปไหมครับหรือว่ายังไง
เราเรารอดูท่าทีจุดยืนการกระทำของแต่ละพรรคก่อนดีไหมครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าผมยึดถือเรื่องของอุดมการณ์และเรื่องของสัจจะเป็นสำคัญ
อืมไม่ตอบซะทีเดียวผมยึดอุดมการณ์และเรื่องสัจจะเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่า แนวทางอุดมการณ์ของคุณอภิสิทธิ์นะครับจะทำให้นะสส จากที่เคยได้มากเป็นหลักร้อยนะฮะเหลือหลักหลักสิบปลายๆ
ค่ะ
เหลือห้าสิบนะฮะ ก็ลาออก
อืม
นะครับเสร็จแล้วก็มาเหลือยี่สิบห้าช่วงคุณจุรินทร์นะครับและมันจะต่ำลงกว่านี้ไหมหรือจะรักษายี่สิบห้าไว้ได้หรือจะได้เพิ่มกว่านี้ไหม
ค่ะ อืม
นะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามแต่ก็สร้างสีสันพอสมควรนะครับคะแนนบัญชีรายชื่ออาจจะได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
อาจจะได้เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับนี่ว่าด้วยเรื่องของพรรคการเมืองนะครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และวอชเชอร์ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ